ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาเยี่ยมชมสวนเกษตรของท่านผู้พันนะครับ ที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ เราจะมาดูว่าตรงเนี้ยเขามีการปลูกเกษตรแบบผสมผสานหลากหลายมากมายนะครับ โดยไม่เน้นขายนะครับ แต่ว่าเน้นปลูกไว้กินเองนะครับก็มีเกือบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น ของ พวกสมุนไพรนะครับที่เป็น เครื่องเทศใช้ในบ้านนะครับ แล้วก็พวกผลไม้อะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกัน แล้วก็จะมีไฮไลท์ที่อยากจะบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะปลูกที่ลำดวนสุรินทร์ได้แล้วว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะปลูกแล้วแต่ว่าเราอุบไว้ก่อน เราไม่บอกว่าสิ่งนั้นคืออะไรเดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างในครับ ครับสำหรับอันนี้นะครับก็เป็น เริ่มต้นที่ฝรั่งกิมจูนะครับ เมื่อคืนนะครับก็มา กินเป็นลูกหนึ่งนะครับ เพราะว่าท้องเสียมันจุกแน่นท้องกินฝรั่งนะครับ มันจะช่วยให้เรื่องของเลือดลม ไม่ใช่เลือดลม <laughs> ของ ลมในท้องอะไรดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็กำลังออกดอกสวยงามมากนะครับ อันนี้ คือดอกของเขาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นกิมจูนะครับ อันนี้คือที่ห่อไว้ตรงนี้ครับ ข้างในเนี่ยอร่อยมากรสชาติหวานฉ่ำนะครับ แล้วก็ไม่เป็นฟองน้ำผมดูแล้วแน่น แล้วก็อร่อยนะครับ อันนี้แล้วก็ปลูกเยอะแยะเลยครับ นี่คือตลอดทั้งแนวนะครับ เป็นฝรั่งกิมจูเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ใช่เกือบทั้งหมดทั้งหมดนะครับตรงนี้
ทั้งหมด
แล้วก็นี่ครับฝรั่งกิมจู สองฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ
สองฝั่งเลย
ที่เป็นตอที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ แล้วไม่มีสารพิษแน่ๆนะครับ เพราะว่าดูแล้ว <laughs> ดูแล้วนะครับ หนอนเจาะเป็นรู <laughs> นะครับ แต่ว่านี่คือสุขภาพดีของเขานะครับ ก็คือแบบนี้ โอ้พอดีมาเจอตรงนี้พอดีนะครับ อันนี้คืออัศจรรย์มาก อันนี้เรียกว่าเป็นมะม่วงเบาเนาะมะม่วงเบาหรืออะไรนี่แต่ว่าโอ้โหท่านผู้ชมนี่ต้นเขาแค่นี้นะครับ แต่ว่าดูครับ นะ คือต้องชื่นชมเจ้าของสวนนะครับว่า คนต้องมือเย็นนะเวลาปลูกอะไรออกไปผมเป็นคนที่มือร้อนนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าจับนะเพราะว่ามือร้อน <laughs> คือปลูกแล้วก็มันขึ้นสวยงามนะครับท่านผู้ชมดูการบำรุงนะครับ เนี่ย อันนี้หน้าหนาวหน้าแล้งแต่ว่าท่านผู้ชมดู นะครับ ที่โคนต้นเขานะครับ ก็จะมีฟางตัวนี้นะครับ แล้วก็ นี่เห็นไหมความอุดมสมบูรณ์ คือจะเลี้ยงแบบนี้นะครับ มันเลยส่งผลให้โอ้โหถ้ามัน ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันน่าจะ ตั้งอยู่ไม่ได้ไม่น่าจะโน้มต้องเอาอะไรมา เรียกว่ามาค้ำนะครับโอเคนอกจากนั้นก็จะมีกล้วยนะครับ กล้วยนี่ก็จะเป็นพืชที่เป็นพี่เลี้ยงของพืชอื่น ๆ ได้อย่างดีนะครับ อันนี้กล้วยเนี่ยเวลาเขาปลูกไว้เวลาดินที่เขาเอามาถมใหม่เป็นดินใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะปลูกกล้วยเพื่อที่จะปรับปรุงดินนะครับ ก็มีโอกาสมาปลูกครั้งที่แล้วนะครับ ต้นกล้วยตอนนั้นเนี่ยเขากินไปแล้วนะครับ
ครับกินไปแล้ว
กินไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้ามาดูตรงนี้นะครับ
อันนี้พุทราสามรส
<coughs> อันนี้เป็นพุทรา
ธรรมดา
สามรสช่วย คือเปรี้ยวฝาดแล้วก็หวานนะครับสามรสก็คือประมาณนี้นะครับ
ชิมเลย
อันนี้ความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ลูกยังไม่แก่
ไม่ใช่น้อยๆท่านผู้ชมเนี่ย เยอะมากเลยนะครับ เยอะมากเลยนะอันนี้ก็คือยังไม่สุกเต็มที่นะครับยังไม่สุกเต็มที่
ยังไม่สุก
อันนี้ก็คือพุทราแบบนี้ก็มีทานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของสวนนะครับ แล้วก็ จริงๆอ่ะ รู้มาเดินมาดูตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ อันนี้ ตรงนี้นะครับ ใหญ่โตมโหฬารแบบนี้นะครับ อันนี้คือพุทรา
หิมะขาว
พันธุ์หิมะขาวนะครับ
จากไต้หวัน
มาจากไต้หวันนะครับ มาจากไต้หวัน แล้วก็เดินทางมาอยู่ที่ลำดวนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือไม่ใช่ของปลอมนะครับ คือปลูกขึ้นมาจริงๆนะครับต้นจริงนะครับ
เด็ดกินสดๆได้ไหม โชว์สินี่ลูกใหญ่นั่นแหละจัดการเลย
แล้วก็ อันนี้นะครับ ลองเด็ดลูกหนึ่งนะครับ
ดูแล้วอุ้มมือพับ
โอ้ยหลุดมาหมดเนาะอ่ะเนี่ยครับ
นี่ขนาดจับ
อันนี้คือยังไม่เต็มที่นะครับ จริงๆลูกเขาจะใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ก็ไม่มีสารพิษนะครับ แต่ถ้ามีสารพิษเราก็ตายนะครับ <laughs> ลองคิดดูนะ หิมะขาว คือความเป็นหิมะขาวของเขาก็คือข้างในเนี่ย คือเนื้อเขาเป็นหิมะขาวนะครับ ก็มีความแซ่บนะครับ อันนี้ห่อไว้ นะครับโอ้โหลูกนี้ใหญ่มากเลยนะ อยู่ข้างในเนี่ยนะครับ อันนี้คือพุทราทั้งหมดนะครับ เนี่ย ที่ห่อขาวๆเนี่ยก็คือเป็น พุทราที่ มันออกลูกแล้วนะครับ อันนี้ต้นเขาจะมีตรงนี้หนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งต้น และผมเพิ่งรู้ว่าพุทราเนี่ยมันสามารถที่จะเอาต้นที่เป็นต้นแบบบ้านเราอะพุทราแบบธรรมดาพุทราแบบไอมีหนอนกินอะไรแต่บ้านเราลูกเล็กๆอะต้นแต่ว่าต้นเขาจะแข็งแรงเนาะเอากิ่งเนี่ยมาเสียบนะครับ
อืม ครับ อร่อย
อ๋อนี่นะครับ นี่ก็เสียบเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อันนี้เสียบอันนี้ครับตาท่านผู้ชมเนี่ยมีข้อตรงนี้ที่เกิดจากการเสียบนะครับ
น่ะ รอยเสียบครับ
ก็คือ
ตัด
ต้นที่มันเป็นไอ ต้นแม่นะครับ ที่จะเอามาเป็นตัวที่เป็นตัวเลี้ยงของเขานะครับ ตอมันนะครับ ก็ต้องเป็นพุทราแบบแถวบ้านเราจะแข็งแรงกว่าของเขาจะไม่แข็งแรงแต่
ครับ ได้
เอากิ่งของเขามาเสียบนะครับ แล้วก็จะได้นี่นะครับพุทราออกมาเนี่ย เราเดินโดนแรงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามีเนี่ยดอก เขากำลังออกดอกเลยนะครับนี่แล้วก็ออกเนี่ยเขาจะออกทั้งหมดนี่เลย นะครับ อันนี้เนี่ยครับกำลังเป็นดอกเป็นลูกเล็กนะครับ อันนี้นะครับน่ารัก ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ อันนี้คือกิ่งเขาจะอ่อนมันไม่เหมือนกับพุทราแถวบ้านเรานะกิ่งเขาเป็นแบบยาวๆอ่อนๆนะแต่ว่ามันจะ มีลูกใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นประเภทเดียวกันคือพุทรากับพุทราเอามาต่อกิ่งกันได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูตรงไหนกันต่ออีก หมดแล้วบอก
ไปดูไอ้ที่ต่อไว้ นำไป
อ๋อนี่นะครับ
อันนี้ก็เพิ่งต่อนี่เห็นไหมรอยมัด
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม พอดีเมื่อคืนไม่ได้มาดูก่อนเดินดูแค่นั้นนะครับ ก็เลยวางแผนพาท่านผู้ชมได้ดูแค่นั้นนะครับ
นี่รอยต่อ อันนี้เพิ่งต่อ
นี่นะท่านผู้ชม
อันนี้เพิ่งต่อรอยมัด
อันนี้ก็คือ เนี่ยโคนเขานะครับ นี่เวลาเขาต่อขึ้นมา
มา นี่ต่อนี่เห็นไหมเชือกยังมัด
นี่กำลังต่ออยู่นะครับอันนี้โคน
ติดแล้ว
อันนี้เสียบ ไม่น่าเชื่อว่า มันจะขึ้นได้นะ
ไปดูไอ้ที่ต่อเมื่อวาน
พุทรานะ
มัดเปิดถุงดู นี่ต่อเมื่อวานครับ
อันนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูอันนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองเปิดถุงดูนะครับ
เนี่ย
แกะไหม โอเค อันนี้นะครับ
ป่ามันขึ้นเองเดี๋ยวก็นี่
อ๋อนี่คือโคนเขานะครับแล้วก็อันนี้คือต่อกิ่งไว้เรียบร้อยนะครับอันนี้
ครับ ครับ
พันไว้นะครับแล้วก็
มัดกันแดดหน่อย
อบไว้หน่อยนะครับ ให้เขา อะไรอุณหภูมิเหมาะสมนะครับสำหรับการ ติดนะครับ
ไปดูขนาดเท่ากับดูพุทราธรรมดาสิเอาไปเทียบกัน
อันนี้ ครับ
แกะ
อันนี้ก็คือเนี่ยกิมจูตลอดแนวนะครับกิมจู นะครับ
โอ้
อันนี้นะครับ
เอาไป
<coughs> พุทราเนาะ เดี๋ยวดูกับอันนี้นะครับ
เดี๋ยวเทียบกันดูสิแกะตัวเลย
เทียบกับตัวนี้ละกันนี่นะครับ
เอาลูกเลยลูกใหญ่ มาดูเลย
เนี่ยครับ
ออกมาเลยแกะมาปุ๊บ แกะ
เดี๋ยวเทียบกันนะ
อึ๊บ
นี่นะครับ <coughs>
ดูเดี๋ยว ใส่ หันทาง
นี่ <laughs> อันนี้
<laughs>
คนละพันกันนะครับแต่อันนี้คือ อันนี้ยังไม่สุกมากนะครับก็คือยังไม่แก่เนาะเขาเรียกว่ายังอยู่ประมาณช่วงที่เป็นวัยรุ่นอยู่นะครับวัยรุ่นอยู่แต่หวานและ
ยังไม่สุกมา เพิ่มได้อีก
ความเป็นหิมะของเขาเนี่ยคือถ้ามันแก่กว่านี้ความเป็นหิมะมันจะมากกว่านี้นะครับแต่ว่า
ไปต่อที่มะนาว เสร็จแล้วก็ไปที่ฝรั่งเมะพร้าว
มะนาวเราตรงไหนนะโอ้ย <laughs> เดินไม่ถูกนะพรีเซนเตอร์เนาะพรีเซนเตอร์
ปีได้กินนะแล้วมะยงชิด
อ๋อนี่มะยงชิดนะครับ อันนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะครับ มะยงชิดน่าจะมีหลายต้นนะเห็นปลูกเป็นแนวตรงนี้นะครับ
ครับประมาณ5-6 ต้น
เนี่ยมะยงชิดแต่ว่ายังไม่ได้ให้ผลนะครับแต่ว่าเขา เนี่ยโอ้เนี่ยมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหม
ครับ
น้ำมะพร้าวน้ำหอม ปลูกแล้วก็ปลูกริมบ่อนะครับก็คือเวลารากมะพร้าวลงไปก็คือไม่ต้องรดน้ำนะครับ ไม่ต้องรดน้ำอะไรเลยนะครับก็จะมี ดูด เอาสารอาหารในน้ำมาตลอดนะครับอันนี้ก็คือมะยงชิดอีกอันหนึ่ง คือเป็นเกษตร ผสมผสานปลูกหลายอย่างด้วยกันนะครับก็คือเน้นว่ามีทุกอย่างไว้เพื่อที่จะรับประทานในบ้านเองนะครับแล้วก็ มีผลไม้หลากหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวฝรั่งกิมจู กล้วยนะครับมะยงชิด อันนี้ขนุนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นขนุนหนังขนุนใหญ่นะครับ อันนี้ แล้วก็มีสะเดานะครับ ที่เราเก็บเมื่อตะกี้นะครับ
เรา
<coughs> เป็นสะเดา
ไหนเราต้องตัดให้มันต่ำๆหน่อยเนาะจะได้กิน
แล้วก็มะยงชิด ครับ ครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดู ฝรั่งอะไรไส้แดง
ไส้แดง
ฝรั่งไส้แดง อันนี้นะครับ เมื่อคืนก็ไปดูนะครับ พอเรามาถึงตอนกลางคืนเนาะ
อันนี้ลูกแรงนะ
อันนี้ลูกท้อนะครับ อันนี้ลูกท้อ อันนี้ <laughs> ลูกท้อเนี่ยจะต้องให้สุก ก่อนออกเหลืองนะครับ ถึงจะทานได้นะครับ
ลูกเต็มเลย
แล้วท้อเนี่ยเวลากินแล้วมันจะฝาด มันจะฝาดในคอนะครับ แต่ว่าก็จะมีความหวานอยู่ อันนี้นะครับ ลูกท้อสวยมากๆนะครับ เนี่ยเวลาที่เนี่ยเขาเวลาเขาออกดอกออกเนี่ยครับ มันจะเป็นแบบพวงอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย สวยมากนะครับ อันนี้เขากำลังลูกเล็กอยู่เนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับ อันนี้เขาก็อยู่ในกิ่งนี้ทั้งหมดเลย เนี่ยตัวนี้นะครับ เนี่ย ลูกนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมาเป็นลูกโตแบบนี้นะครับ อันนี้เริ่มเหลืองแล้ว ถ้าพูดถึงเนี่ยฝั่งนี้เหลืองแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ฝรั่งไส้แดงนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศเมื่อคืนนะครับ ที่ จุดกลางเต็นท์นะครับ จุดกลางเต็นท์ของเราแล้วก็ โต๊ะปิกนิกที่น่ารักนะครับ อันนี้นะครับโต๊ะปิกนิกที่น่ารักแล้วก็ เตาย่างปิกนิก อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน นอกจากนั้นนะครับ เราก็จะมาดู อันนี้เป็นฝรั่งไส้แดงนะ
ไส้แดงอยู่สองต้นเนี้ย
ครับ มีอยู่2ต้นเมื่อคืนน่าจะหลุดไปแล้วอันนึงที่ไปเก็บนะครับ
ไส้แดง
อันนี้คือเป็นฝรั่งไส้แดงนะครับ คือ
โอ้เห็นมาตอมเลย
ดอกของเขาเนี่ยก็จะมีนี่นะครับ มันจะมีความแตกต่างจากฝรั่งกิมจูนิดนึง ก็คือดอกเขาจะใหญ่มากเลย ถ้าฝรั่งกิมจูเนี่ยคล้ายๆกับดอกพุดแบบพุดเล็กนะ แต่อันนี้มันเป็นเหมือนดอกใหญ่อะนะ อันนี้ ครับ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยลองมา หยิบดูนะครับ มันหลุดมาแล้วหนึ่งอันนะครับ อันนี้ ก็จะขอนี่แล้วกัน เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ข้างในเนี้ย พอดีมันหลุดมาแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ คือเป็นคนหยิบเองแล้วก็หลุดไปเองนะครับ อันนี้
สวยงามล้างที่หนึ่ง
นะครับโอ้โห
กัดเป็นสด
แกะกันแบบสดๆมาเลยนะครับ แล้วก็
ๆล้างให้เห็นเลย
ล้างให้เห็นเลยนะครับ อันนี้ฝรั่งไส้แดงเราอยากจะรู้ว่าข้างในมัน
แดงจริงหรือเปล่าไม่ใช่ใช่หรือว่าหลอกนะ
แดงจริงไหม แดงหรือไม่แดงนะครับ จริงๆอ่ะต้องผ่าให้ดูนะแต่
กัดเลย
<laughs> ว่า
เราแบบ
พฤติกรรมเราเร็วเลย
เลียว
เร็วจริงนะครับ ก็คือ <laughs> สารคดีเหมือนกับจะดีนะครับ แต่ว่ามันเหมือนกับเอาชีวิตรอดนิดนึง
เฮ้ย
สวยเลย คุณ
อืม
ผู้ชม ข้างในนะแผลจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะกัดเอา
ของแท้ นี่
ดูเนื้อ
เป็นไงรสชาติเป็นไง
ที่กัด อย่างนี้เดี๋ยวต้องกัดให้เห็นแดงนี่นะ
ไม่ใช่อิ่มก่อนนะ
รสแดง
เออ
รสชาติหวานมาก
เออ
หวานแล้วก็มีความ หอมแบบฝรั่ง แต่หอมแบบ เหมือนกับ มันสดชื่นอ่ะ ถ้ากินกิมจูกับไส้แดง ไส้แดงมันมีความนุ่มกว่านะ มันจะนุ่มกว่าแล้วก็มีความหอมกว่านะครับอันนี้ก็คือฝรั่งไส้แดงเนาะก็ แดงจริงข้างในนะครับก็ไม่จกตานะครับอร่อยด้วย
ของแท้ดูนี่ลูก
มีสองต้น ฝั่งนี้ด้วยครับ
ดูนี่ ดูนี่ ดก
เขากำลังลูกเล็กอยู่ตรงนี้ครับ
ดก ดก
สวยงาม เนาะ นี่ห่อลูกไว้แล้ว
ในการวัว
อันเนี้ยเขาแก่มากนะครับ แต่เมื่อคืนมันหลุดจากขั้วเลยก็เลยแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูดีกว่าอันนี้อร่อยมากๆเลยโอเคน่าจะหมดนะ
ไปดูมะนาว
มะนาวเยอะมาก
โอ้ไปดูทางนู้นดีกว่า น่าเอ็นดูนะครับตากล้องของเรานะ เอ้า เด็กๆนี่ กินตับเด็ก
แก้วขมิ้นนะหนึ่งแก้วขมิ้น หน้าเด็กเด็ก
มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ
ที่สวยที่เขาขายตามเขมรเนี่ยลูกเหลืองเนี่ย
พิเศษอะ
อันนี้กับพันธุ์เกษตร
อันนี้ก็เป็น มะม่วงพันแก้วขมิ้นนะครับอันนี้
ออกแล้ว
ที่ออกเหลืองๆนะครับลูกใหญ่ๆนะ
ใช่ลูกใหญ่
อันนี้ก็ออกลูกแล้วเรียบร้อยนะครับมีดอกมีเนี่ยดอกเขานะครับโอ้ช่อดอกสวยงามมากนะครับ อันนี้ก็คือ
อันนี้ก็พันธุ์เกษตร
ลูกของเขานะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือมะขามเทศพันธุ์เกษตรนะครับเป็นฝักใหญ่นะครับอันนี้
มะขามเทศพันธุ์เกษตร
ก็ออกดอกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวออกฝัก นะครับได้กินกันอีกนะครับอันนี้ก็คือ เห็นก็ทำไม่กี่ปีนะแค่น่าจะเข้าปีที่2ทั้งหมดนะครับตรงเนี้ยมีอะไรต่างๆดินที่เอามาถมแต่ก่อนมันเป็นดินแบบ ขุดบ่อขึ้นมาตั้งนะครับแล้วก็ไม่มีความอุดมสมบูรณ์แต่ว่าแป๊บเดียวนะครับเขาก็สร้าง ขึ้นมาได้ใหญ่โต
นี่มะนาวเนี่ยต้นนี้ต้นนี้
โอ้นี่ครับเป็นมะนาวนะครับ มะนาวที่อยากโชว์ตั้งใจโชว์เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะครับอันนี้
อันนี้มะนาวแป้นพิจิตรครับ
แป้นพิจิตรโอ้โหนะครับอันนี้ต้องบอกว่า <laughs> มัน มัน ดกอะไรขนาดนี้นะครับ เนี่ยท่านผู้ชม ดูเกินไปไหม เนาะ โอ้โหนะครับ แป้นพิจิตร แล้วก็เป็นหนึ่งในเรื่องของความลูกใหญ่แล้วก็น้ำเขาฉ่ำน้ำเขาเยอะมากนะครับลูกหนึ่งเนี่ยโอ้โหเวลาเอาไปทำน้ำยำเอาไปตำส้มตำเนี่ยนะ แล้วมัน <laughs> มันใหญ่มากเลยอันนี้ใหญ่จริงนะครับโอ้โหนี่สุดยอดเลยนะครับโอ้โหอันนี้มัน ทำไมมันถึงแน่นขนาดนี้นะครับ โอ้โห
แต่มะม่วงเบานะ
แล้วมีความ
แต่มะยม
มีน้ำหนักนะครับ โอ้โหเนี่ย ก็เผื่อท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีที่มีทางแล้วก็เอามาปลูกแต่ว่าการบำรุงรักษาเนี่ยมันสำคัญมากกว่านะครับเพราะว่าดูจากการดูแลแล้วนะครับตรงโคนต้นเขาเนี่ยนะครับ ตรงโคนต้นของต้นไม้แต่ละชนิดที่นี่นะครับก็คือมีการบำรุงดินมีการเอาฟางเอาแกลบอะไรต่างๆเนี่ยมาดูแลแล้วก็มีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือเป็นเคล็ดลับของการปลูกพืชแบบอินทรีย์ที่ไม่พึ่งพา พวกสารเคมีด้วยก็คือปลูกแบบนี้แล้วก็อยู่กับธรรมชาติไปเลยนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ขนาดนี้นะครับก็อันนี้ก็คือ ต้นไม้อะไรต่างๆนะครับพืชทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นมะนาวไม่ว่าจะเป็นมะขามเทศไม่ว่าจะเป็นฝรั่งกิมจูมะม่วงนะครับมะยงชิดเอยนะครับฝรั่งไส้แดงเอยแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ผมถือเยอะขนาดกินอะไรไม่หมดเลยสักอย่างนึง <laughs> ก็คือนี่นะครับ <laughs> ไม่ใช่ฝรั่งพุทราหิมะขาวไต้หวันนะครับซึ่ง
หิมะขาว เสียง
อันนี้ ปลูกไม่ยาก ต้องถามคนนี้นะครับ
ขยายกันไม่ยาก
ขยายก็ไม่ยาก สำหรับคนที่ทำเป็นเท่านั้นคนที่ทำไม่เป็นก็จะยากนะครับโอเคนะครับ
โอเคครับ
โอเคน่าจะจบไปด้วยคลิปนี้ไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับน่าสงสารเอ็นดูตากล้องมากนะครับลาทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ